สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ไปซื้อของนะคะ <laughs> เกือบ 4 อาทิตย์พอดีเนี่ย <laughs> นะ ออกไปซื้อของครั้งแรก ไปใกล้ๆ ไปแค่ใกล้ๆ ตรงนี้เอง ประมาณ 2-3 กิโลเมตร ไม่ได้ไปซื้อของเยอะหรอก พอดีแฟนยายไปเอายาเนาะ ไปธุระ ไปเอายาก็เลยได้โอกาสไปซื้อของ ป่าที่เห็นเมื่อกี้ที่ยายไปเดินวันนั้นนะเนาะ ที่ว่าไปเห็นกระเทียมป่ามันกำลังงอกอะเนาะ บอก FC ว่าถ้าจะไปซื้อของบอกแฟนยายว่าต้องไปช่วงที่ว่ามีหิมะเยอะๆ นะ จะได้ถ่ายคลิปให้ FC ดู <laughs> แฟนยายบอกว่าโอ๊ยขี้เกียจตักหิมะออกจากทางที่บ้านอะนะ ทางออกจากบ้าน ถ้าเราจะไปตอนช่วงหิมะ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็จะไม่ไป แต่ถ้ามีธุระเราต้องตักหิมะออกนะ รถถึงจะออกได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีธุระจะไปซื้อของอะไรเงี้ย ก็ต้องรอให้หิมะมันละลายหมดก่อน เป็นไง ด้านขวามือนะเพื่อนๆ จะเป็นป่าที่ยายไปเดินเล่นกับเพื่อนๆ วันก่อน นี่ก็จะประมาณว่าหิมะละลายยังไม่หมดเท่าไหร่ อาทิตย์นี้น่าจะละลายหมดหิมะ เพราะว่าอากาศมันติดบวกแล้วเนาะ ก็รอดูว่าเมื่อไหร่จะตกมาอีก มารอลุ้นกันเนาะ ก็ซื้อนิดๆ หน่อยๆ แหละวันนี้ ไปคือไม่ได้ไป ถ้าเข้าไปในเมืองก็อาจจะซื้อทีเยอะนะ อันนี้แค่มาชะแวบชะแวบ <laughs> นี่ตรงมีคนนี่ก็คือร้านขายยานะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้คนสองคนรอซื้อยา อันนี้แฟนยายไปหาหมอก่อน ไปหาหมอไปเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบสั่งยา แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเอามาซื้อตรงร้านขายยานี่แหละ มาซื้อยานะ ขับรถมาประมาณ 3 กิโลเมตรได้แล้วมั้งค่ะเพื่อนๆ มาซื้อแค่ห้างใกล้ๆ นี่เองนะคะ นี่ <laughs> หมดไป 2,000 กว่าบาทนะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็รอแฟนยาย <laughs> รอไปซื้อยา เงียบสนิทเลยเพื่อนๆ นะ วันนี้ไม่มีแดดเลย แต่วันนี้ก็ 2 องศาเนาะ คอยดูพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เห็นว่าฝนจะตก